ไม่น่าเชื่อว่าการทำ Ulthera น่าจะยกเหมือนผ่าตัดดึงหน้าเลยอายุเยอะขึ้นน่ะหน้ามันก็เริ่มหย่อนคล้อยยิ่งเป็นคนมีแก้มก็จะทำให้แก้มห้อยไปอีกมายก็เลยตัดสินใจมาทำ
พอ และ อีก
Ulthera Prime ซึ่งจะช่วยยกหน้าเราได้ถึงชั้น
ค่ะ
SMAS เลย
ก่อนทำก็จะมีการแปะยาชาก่อนครึ่งชั่วโมงนะจ๊ะ
ระหว่างทำก็ชิลมาก Ulthera Prime ตัวใหม่คือไม่เจ็บเลยค่ะทุกคน
ใครที่บอกทำ Ulthera แล้วเจ็บยันรากฟันให้มาลองตัวนี้เลย
เขาเป็นพลังงานอัลตราซาวด์ที่ถูกพัฒนาจากเครื่อง Ulthera รุ่นก่อนๆแน่นอนว่าเห็นผลดีกว่าและประหยัดเวลากว่า
ซึ่ง นี่ทำเสร็จหนึ่งข้างแล้วค่ะทุกคน
คือหน้ามันยกขึ้นไปเลยอะ
ตอนนี้ทำครบ2ข้างแล้วค่ะทุกคนผลทันทีนะคะ หลังทำรู้สึกหน้ามันยกขึ้นไปเลยอ่ะแล้วก็รู้สึกกระชับด้วยนะคะ ผิวหน้าก็คือดีขึ้นเลยหลังทำทันที ครบ1เดือนแล้วนะคะ หลังจากที่ไปทำ Ulthera Prime มานะนี่เป็นไงทุกคน หน้าคือเรียวแล้วก็ยกขึ้นมากเลยอะแล้วก็เห็นกรอบหน้าเนี่ยชัดขึ้นด้วยนะคะ คือเขาจะดึงตั้งแต่คอเลยนะ รู้สึกว่าหน้าที่เคยหย่อนคอยนะเนี่ยมันแบบว่ามันยกขึ้นไปเลยอะค่ะทุกคนเห็นไหมหน้าคือเรียวขึ้นมากๆเลยเนี่ยไปทำ Ulthera Prime มานะแล้วจะบอกว่าไม่เจ็บเลย ชิลกว่า Ultraformer ชิลกว่า Oligio นี่ได้เดือนหนึ่งนะคะ ผลลัพธ์ก็คือเห็นได้ชัดเลยว่าหน้ามันยกขึ้น
พิกัดมายทำที่ Proderma Clinic
คลินิกนี้ไม่มีเซลล์นะมาทำได้เลย
ลง BTS สนามเป้าคลินิกอยู่ทางซ้ายมือ
ถ้าใครเอารถมาก็จอดหน้าคลินิกได้เลย
นี่คือการทำ Ulthera ครั้งแรกจะทำตลอดไปค่ะ ปัง